อยู่กันในเกม Roblox กับผม Dark Fox นะ อยู่กันใน map ของภัยพิบัติกันอีกเช่นเคยนะฮะก่อนที่คลิปนี้ ผมก็จะทำการเอ่อเติมแล้วก็ <laughs> เติม Robux นะแล้วก็ซื้อเป็นอวตารของตัวละครตัวนี้มาฮะเพราะว่ามันน่ารักดีแล้วก็มันถูกนะฮะก็คือใช้ประมาณสัก สามร้อยเจ็ดสิบ Robux หรือเปล่านะฮะแล้วผมก็ซื้อเป็นอันนี้เพิ่ม <laughs> เป็นอ่ามังกรเนี่ยโคตรเท่ผมชอบนะไอ้มังกรเป็นโครงกระดูกมังกรนะฮะเป็นอย่างเฟี้ยวเลยฮะ โอเคมาก็เราต้องรอเป็นภัยพิบัตินะว่าจะมาเป็นอะไร <laughs> มันคือภัยพิบัติแบบไหนนะ ขอแค่อย่าเป็นน้ำท่วมก็พอละน้ำท่วมนี่แบบมันรอดยากอะ่ะ โอเคแล้วก็ขึ้นไปบนนี้แล้วกันเฮ้ยหวัดดีหวัดดีนาย โอเคเฮ้ยเป็นผู้หญิงนี่หว่าต้องหวัดดีเธอดิ แล้วนี่คืออ๋อมันคือ meteor นี่หว่า มันเป็นอุกกาบาตตกเฮ้ยเดี๋ยวก่อนแป๊บนึงขอหลบก่อนต้องหลบไอ้ตรงนี้ปะเนี่ยประมาณแถวเนี้ย มันบอกให้ระวังท้องฟ้าแล้วก็ต้อง cover ให้ดีๆนะฮะหาที่ cover เอาไว้ โอเคน่าจะตรงนี้แหละปลอดภัยนะฮะเออ ตอนนี้แล้วก็ยืนรอแบบชิลๆแล้วกันนะฮะแล้วก็จะกดท่าทางเล่นด้วยแล้วกัน ผมว่าตัวละครนี้มันโคตรจะน่ารักเลยผมชอบนะ ชอบแบบมากๆเลยฮะ ดวงตากระพริบได้ด้วยโคตรน่ารักเลยโอเคกดท่าทางเล่นแล้วกันเอาเป็นท่าทางอันนี้แล้วกันนะเอาเฮ้ยทำไมกดไม่ติดเอาโอเคกดติดเอาเฮ้ยเฮ้ยแม่งระเบิดไม่แป๊บนึงนะโอ้โหมังกรผมหายไปเลย เจ้ยหืมมังกรช่วยชีวิตหรือเปล่าเนี่ย แม่งมังกรผมหายไปแล้วฮะแม่งลงตรงนี้พอดีแม่งพังเลยตรงเนี้ย เฮ้ยโอ้โหแม่งพังไปแถบนึงปะเนี่ยเกือบละเกือบเกือบเกือบ <laughs> เฮ้ยจะมีใครแบบเหลือรอดปะเนี่ย มันคืออุกกาบาตนะฮะ มีคนพิมพ์ฮ่าฮ่ากันด้วยปะ เฮ้ยอย่านะต้องมองดูท้องฟ้าดีๆฮะ แม่งเอ้ย โคตรหวาดเสียวตรงนี้หวาดเสียวแบบมากๆนะฮะ นี่เรามองดูใต้กระโปรงแล้วกันว่ามีอะไรหรือเปล่า <laughs> นะฮะนี่มอง มองดูไปฮะเออ โหมุมมุมดีมากตรงนี้นะฮะ ผมกลัวมันจะตกใส่หัวป่ะ อย่านะอย่านะ ตกหรือเปล่าโอ้รอดโอเครอดอยู่ฮะอืมก็รอดเยอะอยู่นะเดี๋ยวผม reset ตัวก่อนแล้วกันเพราะว่ามังกรหายนะฮะ เดี๋ยวให้มังกรกลับมาก่อน อ่ามังกรกลับมาแล้ว โอเคฮะป่าเราขึ้นไปด้านบนแล้วกันตรงนี้เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ เฮ้ยอันนี้อันนี้มันทำไมหมุนไปหมุนมา นาย hack ปะเนี่ยผมว่ามันเป็น hack เว้ยผมเจอ hack อยู่นะใน โหมดเนี้ยใน map เนี้ยผมเจออยู่นะฮะ มันแบบมัน hack บินได้อะเฮ้ยผมว่า hack นั่นแหละเนี่ย <laughs> ที่ผ่านแล้วมี hack เหรอเนี่ยในห้องนี้ เอ้าใครตายอ่ะมีคนตายนะฮะมีคนพิมพ์ว่า no เนี่ยนะ lag lag กับเพื่อนมัน มัน lag เพราะโปรดิมันมีคนโปรอยู่อ่ะไม่มีคน hack อ่ะเกมนี้ก็มี hack เหมือนกันนะแต่ว่าผมว่ามันก็น้อยๆนะน้อยน้อยกว่าเกม Crysis นะฮะอืม ผมก็ไม่อะไรนักหนาหรอก ไอ้พวกโปรเนี่ยผมก็แบบชินแล้ว <laughs> ชินแล้วฮะ ผมชินมาจากเกม Crysis แล้วมีแบบมีภูมิคุ้มกันด้านโปรนะฮะ มาสิรอฮะรอเป็นภัยพิบัติไอ้นี่มัน map อะไรเนี่ย <laughs> มันคือ map ไอ้เครื่องบินได้ป่ะฮะเป็นที่ปล่อยจรวดอะของนาซาเออ นี่ไง ผมว่าไอ้ตรงด้านบนอะผมว่าไป ไปก่อนแน่นอนไอ้จรวดนั่นแหละ เฮ้ยเพื่อนระวังนะเพื่อนไอ้จรวดอะ เฮ้ยมันบอกว่า seek high ground ชิบหายแล้วไงน้ำท่วมอีกแล้ว โอ้โคตรเบื่อน้ำท่วมอ่ะผมเบื่อมากๆครับผมแบบไม่ค่อยจะรอดหรอกน้ำท่วมเนี่ย มันต้องเป็นดวงอ่ะ เป็นดวงจริงๆแล้วใครแม่งเสี่ยงใครตายรัวๆ <laughs> โอเคต้องรีบขึ้นแล้วเพื่อนเร็ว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 วิ่ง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 ขึ้นเย้ยอย่าเบียดกันสิเย้ยเฮ้ย ขึ้นไปเร็ว ภัยน้ำท่วมมาถึงแล้วโอเคสวัสดีพวกนายโอ้โหคนด้านบนนี้คือแบบเยอะมากๆเลยฮะ เฮ้ยไม่ถ้าไม่มีคนตายวะ อ๋อหรือว่าคนที่มันหนีไม่ทันป่ะมันอยู่ตรงจรวดกันนะ เอ่ออะไรสักอย่างคนนี้เขาพิมพ์อะไรเนี่ย I have อะไรก็ไม่รู้เฮ้ยชิบหายเอ้ยตก เรียบร้อยแล้วฮะ โอ้ใครไม่จะไปรอดวะมันอันนี้มันพังได้อ่ะไอ้สิ่งก่อสร้างมันพังได้อ่ะมันคืออะไรฮะ โอ้มันมันไม่ใจเลยว่ะ ผมว่ามันต้องมีคนรอดแต่ไอ้พวกนี้มันมีลูกโป่งอ่ะนะฮะ ลูกโป่งมันเติมแพงมากผมเหลืออยู่ห้าสิบห้า Robux แล้วตอนนี้ <laughs> บักไม่พอฮะบักไม่พอเติมแล้วเนี่ย มันก็ยังมีคนรอดอีกอะ โอเคเราก็จะรอเกมถัดไปแล้วกัน รอตาถัดไปแล้วกัน โอ้มันจะรอดยังไงวะไอ้น้ำท่วมเนี่ยมันไอ้นั่นมันพังได้นะมันมันไม่แฟร์เลยว่ะ หรือว่าต้องแบบมีลูกโป่งแล้วก็บินหรือเปล่า <laughs> โดดลงมาผมว่านะ แล้วใครมันตายรัวๆฮะ น่าจะ reset ตัวละครเฮ้ยหวัดดีหวัดดีคนนี้เป็นดวงจันทร์ครึ่งเสี้ยว เฮ้ยแล้วคนนี้มันใกล้ตาย <laughs> What the fuck นายทำไมนายไม่รีตัวเพื่อน โอเคอยู่บนนี้แหละ ตรงนี้เลยดีกว่าไหม เพราะว่าไม่ถ้าเกิดเป็นฟ้าผ่าก็อีกอย่างนึงฮะไม่ก็ไอ้พายุนั่นน่ะพายุทรายอ้าวผมโดดลงมาแล้วเสียเลือด อะไรวะเนี่ย โอเคลมลมเริ่มมาฮะลมเริ่มมาแล้วเสียงลม จะเป็นภัยพิบัติแบบไหนฮะ โหตัวผมแม่สูง <laughs> สูงเท่ากับต้นไม้อ่ะเกือบเกือบเท่าอ่ะนะฮะ โอเคนะก็ไปหลบในบ้านแล้วกัน เราหลบตรงนี้ไม่ได้ฮะตัวเราสูงเกินไป <laughs> ตัวสูงเกินอ่ะ แต่ผมชอบตัวนี้ครับเพราะมันแบบมันน่ารักดีนะฮะชอบมากๆนั่นไง thunderstorm จริงด้วยอุ้ยฟ้าผ่าเสียงดังมาก <laughs> เสียงฟ้าโคตรดัง แต่ต้องไปลดในคลิปแล้วกันนะเสียงเกมมันโคตรดังเลยฮะ เฮ้ยสวัสดีนายเราขออยู่ด้วยคนนะเพื่อนคนนี้ เติม Robux แน่นอนเลยเนี่ยคนเนี้ย <laughs> เติมเอาไอ้อันเนี้ยไอ้ดวงจันทร์ครึ่งเสี้ยวนะฮะ เฮ้ยดูดูท่าปีนนะ อืมเรายืนดูหน้าของตัวละครแล้วกันนี่โคตรน่ารักเลยนะแล้วก็ดูไอ้คนนี้ มันจะมันจะฝ่าผ่าลงหัวปะเนี่ย <laughs> ลิ้นพันกันเลยแหละ มันจะผ่าลงหัวหรือเปล่านะฮะแม่งโคตรหวาดเสียวเลยว่ะ ผมว่ารอดแต่เพราะว่าไอ้ฟ้าผ่ามันก็แบบง่ายๆอ่ะจิ๊บจิ๊บนะฮะถ้าเกิดเราอยู่ในใต้อาคารเนี่ยมันแบบมันสบายอยู่แล้วรอดผ่านแบบง่ายๆเลยไอ้ฟ้าผ่าเนี่ย บัดดี้นายเราขอแบบกดท่าทางเล่นรอให้เกมมันจบก่อนแล้วกันนี่บัดดี้นะฮะโคตรชอบอ่ะชอบไปท่าทางนี้มากเลย แล้วก็อันนี้คืออะไรเนี่ยอ๋อมันคือนี้ฮะนี่ โคตรน่ารักเลย skin นี้ อืมอุ๊ยอะไรมันกระเด็นลงมา เอ๊ะไอคนนี้ก็กดเล่นเหมือนกันนี่ว่าโอเคเรามากดเล่นดีกว่าเพื่อนเรารอเฮ้ยเอากำแพงต้องไปเลยฮะตรงนี้ เฮ้ยอย่าผ่าลงมาตรงนี้นะอย่านะอย่านะ เรามีแค่นี้เองอะไอ้ท่าทางอะมันต้องเติมเพิ่มไหมท่าทาง แต่ก็ยังไม่เติมแล้วกันเพราะว่า <laughs> ขี้เกียจเติมแล้ว โอเคกดเล่นไปรอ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  ผมก็ขี้เกียจตัดด้วยคลิป เสร็จเสร็จยังเนี่ย <laughs> เสียงหายไปแล้วอ่าเรียบร้อย easy อะเพื่อนมันโคตรจะ easy เลยนะฮะ ก่อนหาทางขึ้นไม่เจอไอ้ตรงนี้มันบัง มันกดออกไม่ได้ด้วยนะ โอเคเดี๋ยวก่อนนะขอ reset ตัวก่อนเพราะว่าเลือดมันน้อยเกินนะฮะ จากผมให้มันเลือดเต็มๆมาดูหัว <laughs> เลือดแต่หัวโอเคไปฮะ เราเลือดเต็มแล้ว ตรงนี้มันก็จะมีแบบพวกอันนี้ฮะเติมเนี่ยแต่ผมไม่เติมนะเพราะว่ามันใช้แต่แปดสิบผมมีอยู่ห้าสิบห้า Robux ปะโถเว้ยเอานี่ map คืออะไรเนี่ยเอ้ย map คุกนี่หว่า map คุกนะ เอ่อข้างในมันน่าจะไม่ปลอดภัยอะถ้าเกิดเป็น map แบบนี้ผมว่านะ จะต้องมาดูว่ามันจะเป็นภัยพิบัติแบบไหนนะฮะ ในด่านนี้ในตานี้ โอเคมาแล้วฮะลมฟ้าครึ้มมาแต่ไกลแล้วฮะตอนนี้ฮะ มันเป็นมันจะเป็นอะไรเราก็มาดูกันตื่นเต้นว่ะ จะรอดไหมเนี่ยตานี้เฮ้ย มันคือไอ้พายุทรายนี่ว่ะ อยู่ข้างในเนี่ยปลอดภัยปะหัวน่าจะไม่ปลอดภัยแล้วมั้งเนี่ยในนี้เดี๋ยวหาทางออกก่อนโอเคออกทางนี้ฮะ เฮ้ยผมว่าเราไปอยู่ในนี่กว่าตรงยามดีกว่าเออเป็น <laughs> เรามาเฝ้ายามแล้วกันนะเราคือยามแล้วกันนะ ยามเฝ้าเรือนจำนะมันคือเรือนจำแบบนี้ นี่ไงมันเป็นพายุทรายจริงด้วย ผมว่าเรือนจำอ่ะ น่าจะไปก่อนเพื่อนเลยฮะ ตรงนี้แหละเพื่อนมันปลอดภัยสุดแล้วในตรงนี้ <laughs> ที่ยามอยู่เนี่ยนะ รอฮะรอชิวๆตรงนี้เพื่อน เรารอดอยู่แล้วตรงนี้ ชิวมาก อืมนี่เรากดท่าทางเล่นเลย โหเสียงพายุทรายแม่ง โคตรดังนะฮะ เออมีคนพิมพ์กันอยู่นะ <laughs> ตอนนี้ เฮ้ยเมื่อกี้เห็นอะไรมันปลิวไปตรงนู้น เฮ้ยเอาโกงโกงโกงมาแล้วฮะโกงขังมาแล้ว <laughs> รู้ว่าแม่งไปแล้วฮะ เพื่อนเออมาหลบตรงตรงนี้แหละเพื่อนเดวิลหรือเปล่าเนี่ยคนคนนี้ชื่อว่าเดวิลปะ <laughs> อาจจะอ่านชื่อผิดก็เป็นได้ละมั้ง ตรงนี้มีกี่คนน่ะน่าจะสักสี่คนปะ โอ้โหแม่งอะไรปิวไปนู่น แม่งไอ้ตรงเรือนจำมันมันไปก่อนเพื่อนเว้ย โอเคเราซูมมาดูฮะนี่ ตรงนี้เลย ผมว่าเป็นซากของเรือนจำว่ะ <laughs> นะปิวโอ้โหโคตรไกลแล้วปิวไกลมากเฮ้ยไอ้นั่นมันปิวนู่นละ แต่ว่าตรงนี้คือน่าจะไม่ปิวอ้าวเฮ้ยแล้วเพื่อนเฮ้ยแล้วเพื่อนเราตายได้ไง ไม่นะเพื่อนตัวแตกไปแล้ว เห็นรอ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  โอ้โหเรียบร้อยเฮ้ยนี่มันไอ้คอสไนท์นี่หว่านะ เฮ้ยไอ้โฟมมันเข้ามาด้วยเหรอนะเดี๋ยวก่อนนะ เฮ้ยไอ้คอสไนท์นี่โฟมนะเป็นรุ่นน้องผมเองนะเอ้ยเข้ามามาด้วยว่ะเข้ามาตอนไหนเนี่ย แล้วไปแอบตรงไหนไม่รู้ผมไม่เห็นนะคอสไนท์ เดี๋ยวก่อนนะ อยู่ไหน เฮ้ยคนนี้บอกว่า easy นะว่ะ easy game เหรอเพื่อนนะ โอเคนี่ไงมีตรงป้ายนะว่าคอสไนท์เนี่ยคอสไนท์หนึ่งเก้าเก้าเก้า วาย เนี่ย อืมมีคนแค่คนเดียวอะไรที่ตั้งชื่อแบบเนี้ย <laughs> นะฮะในเกมอ่ะก็คือโฟมนะฮะ มาเฮ้ยหาโฟมไม่เจอว่ะคนมันเยอะเกินอ่ะ ไปหาที่หลบก่อนแล้วกันนะโฟม <laughs> เฮ้ยโฟมมันเข้ามาเล่นด้วยว่ะ เดี๋ยวหาที่แอบแล้วกันอันนี้คือ map ปั๊มน้ำมันนี่หว่าเราเป็นเด็กปั๊มแล้วกัน <laughs> เราเป็นเด็กปั๊มแล้วกันโอเคฮะเรามายืนตรงนี้เป็นเด็กปั๊มแล้วกันนะนี่ไงตรงนี้เลยแล้วกันเฮ้ยมันเข้าไปอยู่ในนี้เลย ในถังน้ำมันเฮ้ยเฮ้ยแต่ก่อนนะไอ้รถนี่มันสามารถขี่ชนกันได้เฮ้ยขึ้นก่อนขึ้นก่อนเดี๋ยวมันขี่ชน เฮ้ยเรารู้นะเพื่อนว่ามันขี่ชนกันได้อะ ต้องระวังนะมันขี่มันขี่ชนกันได้ เราเล่นอะไรกันเนี่ยขี่กันไปทำไมเนี่ย อันนี้มาชนตู้มันมันไม่พังหรอกเพื่อนตู้อ่ะเฮ้ยเอ้ามีเสียงจามอ๋อไวรัส ไวรัสอีกแล้วใครติดเชื้อโควิดสิบเก้า เป็นโควิดเอ้ยโควิดอย่าอย่านะอย่านะ ใครเป็นโควิดวะ ด้านล่างอุ้ยนี่ไง เฮ้ยมันไปอยู่ด้านล่างอ่ะมันจะขึ้นมาปะเนี่ยอย่านะ อื้อหือแม่งจามจามกันใหญ่ เอ้ยโอ้โหด้านล่างนั้นมันอะไรม่วงๆอ่ะมันคืออะไรฮะ ผมว่ามันคือไวรัสแน่นอนเลย มันคือโควิดโอ้ยเราลงมาตรงนี้แล้วกัน <laughs> เราปีนไปนะฮะ แล้วใครมึงยังขับรถเล่นอยู่เนี่ย อ้าวเป็นคนตายหนึ่งคนนะเสียงเอื้อ <laughs> เอ้ยด้านบนเป็นปะเนี่ยแล้วไอ้โฟมมันอยู่ไหนวะ หาไอ้โฟมไม่เจอฮะหาคอสไนท์ไม่เจอเลย อยู่ไหนไม่รู้เฮ้ยหรือว่ามันขับรถอยู่วะอันนี้ไม่รู้เหมือนกัน เฮ้ยแล้วใครมันตายแล้วฮะ ก็ถ้าเกิดใครอยากจะเล่นกับผมก็เพิ่มเพื่อนได้แต่ว่าต้องมาทักต้องทักเฟซผมก่อนนะฮะ <laughs> ลิ้นเป็นอะไรชอบพันกันต้องทักเฟซผมก่อนนะผมจะรับเพื่อนในเกม Roblox นะฮะเพราะว่า มันจะมีคน add กันมั่วไงมัน add มั่วหลายคนแล้วเนี่ยนะฮะ ผมก็แบบเออทักเฟซผมได้กันถ้าเกิดอยากจะเล่นกับผมอะนะ เฮ้ยสวัสดีนายไอคนนี้ดีกว่า ติดโควิดปะเนี่ย น่าจะไม่นะฮะโอ้โหข้างในนี้แม่งเต็มเลยวะ <laughs> เชื้อโควิดเต็มเลยฮะ ข้างในร้านเฮ้ยใครปีนอยู่ตรงนั้น เออผมหาไอ้โฟมไม่เจอนะเนี่ยมันอยู่ไหนไม่รู้ฮะ โอเคเฮ้ยโฟมมันก็รอดนี่หว่า เป็นหัวสีขาวๆอะผมหาไม่เจอแม่งหัวขาวกันเยอะมาก <laughs> แม่งตัวละครหัวขาวกันเยอะมากเนี่ย คอสไนท์อยู่ที่สองเหรอ โอ้ทำไมเก่งเลยอะคอสไนท์เนี่ยฮะ ได้ตั้งแปดสิบห้าคะแนนไอ้โฟมมันเล่นแต่โหมดนี้หรือเปล่านะฮะผมก็มัวแต่ไปเล่นแต่โหมดไอ้ไดโนเสาร์แล้วผมติดไดโนเสาร์มาก <laughs> โคตรติดนะบอกเลยฮะไอ้ไอ้ map นั้นน่ะ มารอฮะอันนี้คืออะไรเนี่ยแผนที่ต่อไปคือตื่นตระหนกในคุกอีกแล้วเหรอ มาเริ่มฮะเอาใครแม่งมาถึงก็ตายเลย <laughs> อะไรกันครับเนี่ย หลบที่เดิมแล้วกันนะตรงนี้แหละตรงยามไม่แหละอะเราคือยามอืม เราคือยามเฝ้า คุกอันนี้นะฮะ แล้วใครมายืนเต้น <laughs> ใครยืนเต้นอยู่นะฮะ ใส่เป็นอันนี้ฮะเป็นชุดคลุมนะฮะ ไปยืนเต้นอะไรก็ไม่รู้ฮะมันชุดมันเขียวมาเลย มารอฮะรอ แล้วไอ้โฟมไปแอบตรงไหนก็ไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ย โอเคฮะมันจะเป็นอะไรเฮ้ยนี่ไงโฟมเนี่ยคอสไนท์นี่ไงเจอแล้วนี่อยู่นี่เลยเนี่ย <laughs> เป็นตัวละครตัวสีขาวเนี่ยโอ้โหแม่งตัวอย่างเล็กเลยอะ ถึงว่าจะไม่มองไม่เห็นนะโอเคเราอยู่ที่ตรงนี้แหละปลอดภัยสุดแล้วเนี่ยตรงเนี้ย อะไรวะเอ้ย meteor อีกแล้ว อุกกาบาตตกอีกแล้วจะรอดไปตรงนี้ผ่านแล้วไง จะรอดแล้วไปแล้วโฟมมันหายไปแล้วฮะ เฮ้ยระวังตายนะโฟมไปแอบที่อื่นน่ะตรงนี้คือปลอดภัยสุดแล้วเนี่ย อ๋อไปอยู่นู่นนี่หว่าเนี่ย <laughs> อยู่ตรงนู้นนะไปยืนแล้วแบบ กลางแจ้งเลย โอเคมันจะตกลงมาแล้วนะฮะอุกกาบาต เสียงมันโคตรหนักแน่นมาก แต่ขอทำการนี้ก่อนละกันหนีเลยกดท่าทางเล่นเอาเฮ้ยไป <laughs> ไปเกาะหน้าเขาทำไมนะไอคนที่มายืนตรงนี้ฮะ เอ้ยอย่าเพิ่งมาตรงนี้ดิคนคนเนี้ย โอเคมาฮะ โอเครอรอรอไอโฟมก็อยู่ตรงนั้น เราก็แอบในนี้เฮ้ยไอคนนี้มันแต่งตัวแบบ <laughs> เป็นคนคุกเลยเนี่ยไอคนนี้มันหนีคุกหรือเปล่า โอ้คนนั้นมายืนชิลกันเลยคนในกลุ่มนั้นน่ะ ยืนโคตรชิลแล้วฮะ ชิลแบบมากๆ เฮ้ยไอโฟมวิ่งมาแล้วฮะตอนนี้ <laughs> วิ่งเข้ามาหลบอย่างนี้เอ้ยโอ้ยมีลูกโป่งนี่ว่ะโฟมสายเติมนี่ว่ะแปดสิบ Robux นะฮะไอลูกโป่งอะ เห็นแล้วก็รอฮะกดท่าทางเล่นแม่งเลย นี่ มีเสียงตุ้มตั้มตุ้มตั้มนะฮะ ด้านนอก ผมอยากให้มันลงไอ้ตรงกลุ่มนั้นอย่างไรลงแบบตุ้มสักหนึ่งทีดิไอ้ตรงนั้นนะ <laughs> มันจะแบบสะใจมากเลยถ้าเกิดลงตรงนั้นนะอ๋อรอดด้วยผมก็รอดเหมือนกันนะฮะอุดก็รอดกันเยอะนะ รอดกันโคตรเยอะแล้วเอาใครแม่งตายมีคนรีตัวหรือเปล่านะฮะ โอเคแล้วก็รอกันต่อไปแล้วฮะรอให้เกมเริ่มอีกแล้วกันหรือว่าจะปิดคลิปดีวะเพราะว่าอัดมานานแล้วฮะตอนนี้ ว่าต่ออีกสักหนึ่งตาแล้วกันผมก็กะจะปิดคลิปแล้วแต่ว่าอยากเล่นต่อฮะ นี่มันเป็นฟ้าผ่านี่หว่าเป็น thunderstorm นะฮะ เสียงฟ้าผ่าโคตรดัง ตอนนี้คือโฟมมันออกไปแล้วอะนะฮะ ผมก็เล่นอยู่คนเดียวนะฮะ ใน map นี้ จัดไป เอาเสียงหยุดไปแล้วหรือว่าน่าจะจบเกมหรือเปล่าอ่าจบเกมจริงด้วย รอดกันก็จัดว่าเยอะอยู่นะฮะตอนนี้ เดี๋ยวขอวิ่งไปดูไอ้ป้ายดิไอ้ป้ายคะแนนอะตรงนี้ โอเคป้ายอยู่ตรงนี้ฮะ เออ โฟมมันหายไปแล้วมัน <laughs> มันออกไปแล้วอะ นั่นก็ไม่เป็นไรฮะแล้วก็เล่นตรงนี้แหละอีกแล้วกัน ต่อสักหน่อยแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวมันจะคลิปมันจะสั้นเกินไปนะฮะขอคลิปแบบยาวๆหน่อยสักยี่สิบแล้วกัน <laughs> คลิปนี้ เพราะว่าอุตส่าห์เติมอ่า skin มาแล้วฮะ ไป นี่มัน map อะไรเนี่ย map ตึกก็เหรอ เออมันจะเป็นน้ำท่วมมาเนี่ยตรงนี้ <laughs> เสียวเป็นน้ำท่วมมา ขอดูก่อนแล้วกัน มันอาจจะเป็นไอ้นี่ก็ได้ฮะอาจเป็นนั่นไอ้แผ่นดินไหวหรือเปล่า ผมว่าไม่น่าใช่ว่ะ ไม่ก็พายุทรายอีกหรือเปล่า โอเคเรามาลุ้นกันนะฮะว่ามันจะเป็นอะไรอันนี้ เอ่อโอ้ยมาช้าจังเลยอ่ะ มาช้ามาก ผมเป็นคนอยู่ด้านนอกกันเยอะเลยฮะ ขอแค่จะเป็นแผ่นดินไหวกับไอ้นั่นก็พอละ <laughs> น้ำท่วม เออโอ้โหทำไมผมแบบพูดแม่นจังเลยฮะแม่งน้ำท่วมอีกแล้ว บ้าเอ้ยโคตรเกลียดเลยน้ำท่วมนะฮะเดี๋ยวมันจะโค่นอีกเนี่ยตรงนี้ผมว่าไม่รอดว่ะ แบบเนี้ย ยังไงก็ไม่รอด ดูตึกดิตึกมันแบบหืม ตึกมันใหญ่อะนะฮะ โอเคแต่ขอขึ้นหน่อยแล้วกันนะ ผมว่าตายนั่นแหละ <laughs> ตาเนี้ย โอเคแบบถ้าเกิดจะรอดแต่ก็คือต้องมีลูกโป่งอะผมว่ารอดชัวร์อยู่แล้วไอ้ลูกโป่งอะนะฮะ แบบว่าโดดลงแล้วก็ลอยตัวไงนี่ไงนี่ไงมัน <laughs> มันไม่ได้อะมันต้องมีลูกโป่งอะ เฮ้ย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 อย่าไม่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 อย่าล่วงเออ มาดิมาดิเอาดิเอาดิเอาดิผมเกาะผมเกาะเกาะก่อนเกาะก่อนเกาะเกาะเกาะโดดขึ้นนั่นแหละฮะ อืมตรงนี้แหละ ยังไงยังไงยังไงเฮ้ยชิบหายละชิบหายละเลือดตาย <laughs> โดนตึกกระแทกตายนะฮะ อืมแม่งเอ้ยโอ้ยมันยังรอดอีกเหรอโอ้โหมันแค่นิดเดียวเองอะ ปะโถเว้ยรอดสามคนนะแม่งดวงดีมากไอ้สามคนนั้นน่ะ แม่งผมโดนไอ้ตึกแม่งเบียดตายฮะไอ้โฟมเข้ามาปะไอ้โฟมไม่เข้ามาแล้วไอ้โฟมมันออกไปแล้วอะ โอเค มาต่ออีกแล้วกันนะยาวๆฮะเนี่ยมันต้องมีลูกโป่งอะ มันแปดสิบ Robux มันเช่าปะ ผมว่าน่าจะเช่าแหละมั้ง อันนี้โอเคฮะไอ้โฟมโดนนำมาแล้วว่ะ <laughs> คะแนนโดนนำไปแล้ว มา map นี้คือ map อะไรไปกดเพิ่มเพื่อนทำไมเนี่ยอย่าเพิ่งสิ อ๋อ map นี้ดีกว่า โอเคเราอยู่ตรงนี้แล้วกันนะ ขอแค่อย่าเป็นน้ำท่วมอะ map เนี้ย <laughs> มันจะรอดยังไงถ้าเกิดเป็นน้ำท่วมนะฮะแม่งที่สูงก็ไม่มีฮะมีแต่ไอ้ตรงนี้ไอ้ตรงแท่งๆตรงนี้แหละ ถ้าเกิดเป็นฝนกดก็ต้องมาหลบตรงนี้ก็ได้นะตรงร้านค้าตรงนี้มีคนหลบเต็มเลยว่ะตรงร้านค้านะฮะเออ เดี๋ยวเราขอทำการเปลี่ยนมุมมองแล้วกันเออเป็นมุมมองนี้ฮะ เฮ้ยมีคนมาหวัดดีนะ วันนี้ หวัดดีพวกนายมาแอบกันตรงนี้เหรอเพื่อนเราขอแอบด้วยคนนะตรงนี้ จัดไปจัดไปรอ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 ทำไมเวลามันนับช้าจังเลยฮะ พายุมันเขาช้ามันคืออะไรเนี่ย เออเฮ้ยมันบอกไฮกาวครับอ๋อมันคือสึนามินี่หว่า เออจะต้องหาที่สูงฮะที่สูงคือตรงนี้แล้วกันนะขึ้นไปเลย เร็ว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  มันจะรอดยังไงวะเนี่ยตรงนี้ เออมันจะเป็นแบบไหนอ่ะอันนี้คือผมไม่เคยเจอนะไอ้สึนามิอันเนี้ย เดี๋ยวก่อนนะมันจะเป็นไอ้แบบขึ้นสูงป่ะหรือว่าไม่ใช่ มีเสียงน้ำด้วย <laughs> เสียงน้ำมันมาแต่ไกลแล้วฮะ เออเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ รอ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 ไม่ตื่นเต้นมากเลยมัน <laughs> มันจะรอดได้ไงวะเฮ้ยมาแล้วโอ้มันคือนี่เหรอสึนามิ เฮ้ยใครอยู่ด้านล่างนะเพื่อนระวังนะเพื่อนแม่งโดนแล้วตรงนี้พัดไปแล้วกระเด็นกระดอน เฮ้ยอย่านะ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 อย่าอย่าล่วงนะ เฮ้ยมันสั่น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 เออเฮ้ย เฮ้ยโอเครอดอยู่ว่ะ โอ้มีคนตายอยู่เหมือนกันนะ แต่ก็รอดนะฮะจัดไปแล้วคนนี้มายืนเต้นอะไรไม่รู้ <laughs> เฮ้ยนาย นายแต่งตัวเป็นอะไรไม่ได้ <laughs> มันคือตัวอะไรมีการบอกว่าไฮนะฮะหวัดดีแล้วมายืนเต้นโอ้โหมันโคตรชิลอะไม่อย่างชิลนะฮะคนนี้ ขอดูหน้าหน่อยดิ ดูหน้าดูหน้า อืมเฮ้ยแต่มันก็ผ่านง่ายนะไอ้อันเนี้ย ผ่านง่ายกว่าไอ้น้ำท่วมไม่แต่มันขึ้นสูงอีกอะ อ่ามีคนว่า yes นะฮะ เรารอดแล้วเว้ยเพื่อน โอเคฮะผมว่าก็ได้อยู่นะไอ้นี่มันรอดง่ายอยู่แล้วนี่ไง ก็จัดว่าดีแล้วใน <laughs> แมปเมื่อกี้นี้แต่ว่าไอ้น้ำท่วมที่มันขึ้นสูงอะคือมันมันรอดยากมากนะ โอเคขอมาดูตรงนี้ดิตรงคะแนนบอร์ดหน่อย โอ้โหมีคนได้คะแนนตั้งหนึ่งพันห้าร้อยอ่ะ การเอาตัวรอดอ่ะโอ้โหแม่งโคตรแบบโคตรโหดเลยว่ะ ผมได้แบบตายนะกับน้ำท่วมรัวๆเลยโอ้ยมีคนแบบเพิ่มอีกแล้วตรงนี้แปดร้อยโอ้โห เพิ่มกันเยอะมากเลยพวกนายไม่เล่นแต่แบบนี้กันเหรอ ถ้างั้นสำหรับในคลิปนี้เราก็มีกันเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันผู้ชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ถ้ากันนะก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันก็บ๊ายบาย